เฮ็ดละโงกค่ะ
สวัสดีจ้า มาพ้อกับสะใภ้อีสานพาลุยคือเก่านะคะมื้อนี้สิพาขึ้นภูไปเก็บเห็ดค่ะพาพี่น้องทาง
น้องคือหมู
บ้านการพู้นล่ะค่ะ หาเห็ดนำกันเด้อจ้ามื้อนี้พี่น้องมาหาเห็ดนำหลายคนค่ะมื้อนี้ ม่วนม่วนจ้า
เอ๊ะ ไปเลือกเยอะแล้ววะ สิได้ขึ้น
มื้อนี้พามาเก็บเห็ดหลังแหล่ค่ะ เห็ดอ่าผึ้งนกยูงเห็ดระโงกจ้ะ มื้อนี้ได้เห็ดรวมจ้ะ เห็ดหลากหลาย ยังออกหลายอยู่จ้า ปีนี้ฝนก็ตกดีจ้ะ เห็ดก็ออกเรื่อยๆพอให้ได้เก็บอยู่ค่ะ มาหลายคนก็สิครึกครื้นแหน่เป็นพิเศษเนาะจ้า ม่วนม่วนจ้า มาหลายหลายคนแนวนี้ หาเห็ดก็ขอให้มันหมานเด้อจ้ะมื้อนี้
ก็สต็อกสต็อก
แดงเนี่ยดอกน้อยๆบ่ ค่อยบ่เอาถ้ามันเป็นดอกน้อยนะค่อยเอาแต่ดอกน้อย
พี่เฮ็ดนาแล้วพี่น้องมีแต่ดอกงามๆ เด้อ ว่านเพิ่นเขียนบ่ทันขึ้นแต่ขี้ดินเด้อ
สามนี่ เฮ็ดบ่เนี่ยน้อยๆจ้ะ
เก็บเห็ดลังแหล่เด้อพี่น้องแต่อันซ่อนมีแต่ดอกน้อยๆงามๆเด้เฮ็ดนาแลน ดอกนี่ เขาจ้ะ เออ ดอกงามๆเด้อ เก็บน้ำกันงามๆเด้อ โอ้ยอันนี้เห็ดข่า เห็ดข่า ดอกน้อยๆแข็งๆ ดอกน้อยๆแข็งๆ โอ้ยเฒ่าละดอก ตีนยาวๆ หมูละ สี่ดอกห้าดอก เต็มกระตาเองแล้ว เห็นอยู่ดอกคือหมากหิน เกิดที่น้ำหมากหินโอ้ยนี่นะอยากได้ตะลุ่นนี่ งามๆ นั่น โอ้ยเห็ดก็ได้ ยังดอกน้อยๆอยู่พี่น้อง ออกเรื่อยๆเห็ด ดอกน้อยๆอ่อนๆ โอ้ย ดอกใหญ่ๆนั่นนะอยากพอแน่นี่เด้พุ่นน่ะแข็งๆซะ เป็นเป็นพวงอยู่ แต่ดอกงามๆขาใหญ่ๆยาวๆ สองดอก นี่เห็นเห็ด เห็ดหลังแหล่หมู่หนึ่งพี่น้อง อยากบานไปแล้วหมู่นี่ท่าน ทางคุณอีก โอ้ยดอกงามเนาะ สอนเด้ เอ๊ะ แต่เลือกเยอะแล้ววะ สิได้ขึ้นผู้เทิงแล้วสัน แต่เลือกเยอะกว่าทั้งลุม ดอกนี่กำลังผล ห้อยเข้าเจ้าเหยียบ เจ้าบ่เห็นเห็ด เนี่ยพี่น้อง เขาเจ้าเหยียบเบิดเลย อ๋อดอกใหญ่ๆงามๆพี่น้องอันซ่อนซอยนั่นนี่ งามกระดอกกระเดียเถอะ ขาใหญ่ๆยาวๆดอก แข็งๆซะ หอดฤดูกาลเก็บเห็ดดินนะเด้อบาดนี้ เก็บเห็ดดินนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย แต่ดอกงามๆเนี่ย ดอกน้อยๆมันก็ยังมีอยู่เด้อพี่นะ ยังสิออกไปทางหน้าอีกอยู่เด้อนี่เห็ดนี่ เบิดง่ายดอก แต่ดอกรุ่นสดแกงแสบ แม่ดอกน้อยๆพุ่นนะ ทมไว้ทมไว้มาเอาพี่นะ แต่มันใหญ่บ่ได้เว้าเด้นี่นะยังน้อยอยู่ ต้องคนขี้ดินไปเยอะไปเยอะ อุ๊ อันนี้เฮ็ดลังเหล่ดอกบางค่ะดอกนะสิดอกกุ๊บกุ๊บปุ๊บปุ๊บ เฮ็ดละปวก งามๆซะ ดอกตะมุตะมิแกงกระแสบหนึ่งกระแสบด้วยดอกนะ
โบราณ
แบบดอกบางเลยนี่บ่ได้คือแบบจะเอาบางหันเลยนี่ฮะ กระโบกก็ไป คือดอกงามๆคือดอกงามๆแบบดอกนะได้ตัวนี้ คักคักคักล่ามมาพี่อีก ตัวนี้เฮ็ดไข่ซ้ำ เฮ็ดไข่ดอกนี่ เฮ็ดกำลังเป็นดอก น้อยๆ มาอยู่ได้แถวนี่ว่านี่คือบ่เห็นน่ะ
บ่เห็นแล้วบ่เชื่อบ่ได้เคลียร์
อุ้ยมันก็อยู่เป็นแปลนอยู่
เจ้าบ่ได้เคลียร์ที่เฒ่าหมดนี่นะทุกนี่นะ
โอ้ยมันสิเฒ่าเบิดเลยพุ่นนะ โอ้ยสูนแห้งก็บ่ได้อุ้ย
แม่มันเอาพุทธบ้านนี่
อิ้วเป็น หายก็ดอกไม้
พอดีบ้านนี่ถ้าเอาดอกได้ดอกแพงพร้อม
มันเกิดเป็นจุกคือเฮ็ดนางลม โอ้ย เอาอยู่บ่นี่เฮ้ย ฮะ อิ้ว เฮ็ดลังแหล่ดอกใหญ่พี่น้องดอกงามๆซะ แบบดอกใหญ่ดอกหนา โอ้ยเป็นหมูใหญ่ๆเด้เนาะ โอ้คักกระดอก โอ้ยละโงกอะ ละโงกอะเหลือไข่เดียวนี่บ่ มันไปใส่เบ็ด ปัดโชปัดโช งามงามแข็งแข็งใส่ทุ เฮ็ดละโงกขาวนี่นี่ ละโงกขาวละโงกขาว ห้องคือหมูหน่อยแท้ โอ้ สามดอกนึง พี่เด้อ สมปีเฮ็ดพี่น้องมานี่ โอ้ยขอแปลงก็คือเถ่าแท้บ่เอาดอก อยู่ผู้เดียวอีกแล้วละโงกนี่โอ้ยไข่ใหญ่ว้าว <laughs> โอ้บ่ได้ตีนจ้า
อันนี้ก็เห็ดเผิ้งนกยูงจ้ะ ได้หม้องละดอกสองดอกจ้ะ มื้อนี้ได้ สารพัดเห็ดจ้ะ วันนี้ได้เห็ดรวม
เฮ็ดบาปอันนี้ ไม่ได้ให้ดอกนะเออเออ
ยังหมูหน่อยๆดอกหน่อยๆอยู่เฮ็ดก็ได้
ยังน้อยๆอยู่อันนี้ น้อยกับน้อยโพเท่ากับเท่าโพ
มองนี่ก็เฮ็ดผึ่งนกยูงออกคือกันนั่นแหละ ปาน
เบิ่งเด้อจ้าวิวงามๆจ้ะ อยู่เทิงภูมีแต่ต้นไม้ต้นตอก พะลานหินท้องฟ้า บรรยากาศธรรมชาติงามเนาะจ้ะ เห็ดหน้าแหล่ก็มีแต่ดอกงามๆจ้ามื้อนี้ แต่ดอกน้อยๆแข็งๆจ้ะ เก็บม่วนๆ
แต่ดอกน้อยๆ ดอกนี่น้อยๆอยู่เนาะ มืออื่นก็สิออกอีก ตัวมันบ่ทันได้พ่นขี้ดิน ข้างคนเหยียบมุน เหยียบจนปีนปังยังพุ่นนะ เอาคือเก่า อันนี้เฮ็ดหาดเด้อนี่เฮ็ดหาดมันเฮ็ดเฮิรนได้แซ่บค่ะ หวานก็หวานได้เฮ็ดอันนี้ หาไปนำก็ขึ้นไปนำเนาะเฮ็ดก็ได้ เอาบ่ทันมื้อนี้นะมื้ออื่นมานะเถาซุม ไปพอวันมื้อนี้ก่อนเมื่อคืนฝนตกเฮ็ดเลยอยากมีแต่ขี้ดิน
ผลงานของมื้อนี้จ้า ได้ทุกคนอยู่จ้า มาหลายๆก็ได้ กะต่านี่เป็นของเจ้าของแอดมินช่องเองจ้า งามบ่ ได้หลายเติบอยู่เด้เนาะจ้า เอาไว้พ้อกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะจ้า สำหรับมื้อนี้ก็สะใภ้อีสานก็ ขอลาไปก่อนนะจ้า เอาไว้พ้อกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะจ้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมจ้า สวัสดีจ้า